สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบกันตอนเช้าๆครับ มาลัดใส่บาตรใส่พกนำเพิ่น อืม หน้าบ้านนี่แหละครับ เบิ่งวิวทิวทัศน์ ทางสี่เลนใหม่ยามมื้อเช้า โอ้ อากาศดีดีครับ รถราก็บ่หลายปานใด อือ เพื่อนบ้านก็มารอใส่นำกันครับ รอพระเดินผ่าน มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าสิมาหลายองค์เดะครับมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นธุดงค์มาแล้วก็มาขอพักอยู่ในวัด อั่น ห้า หก เจ็ดองค์ อืม เห็นว่าประมาณนี้ล่ะครับ ปกติก็มีอยู่องค์เดียว อ่า บิณฑบาตประจำวัดอยู่นี่ก็ได้ เพิ่นมาพักอาศัยอยู่คืนหนึ่งแล้วเพิ่นก็สิ อ่า เดินธุดงค์ต่อไป อั่น อำเภอธาตุพนมครับ อืม ไปไหว้พระธาตุทุกปีครับ เพิ่นสิเดินธุดงค์ตลอด อ่า ปีนี้เพิ่นมาพักอยู่วัด อืม พอดี อั่น อ่า พอดีเพื่อนบ้านเอิ้นมาใส่เมื่อวานนี้ว่า เออ พระเพิ่นมาเพิ่มเด้อว่าซั้นว่า ก็เลยว่า เออ สิมารอใส่นำเพิ่นครับ ปกติผมก็ใส่อยู่ครับ ใส่เป็นประจำอยู่ตลอดครับ เพิ่นมาองค์เดียว ปกติก็ได้ นะ เห็นอยู่ไกลไกลนี่คือสิมาแล้วครับนั่นน่ะ เบิ่งเบิ่งเพื่อนบ้านก็มา อั่น ใส่นำกันครับ ทางสี่เลนมันน่ะเห็นไกลนะครับช่วงนี้นะ คันเพิ่นเฮ็ดแล้วใหม่ใหม่นี่ สิคักนี่ผมสิรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งอยู่ดอกครับ อืม ต้นไม้ต้นตอก อ่า งอกแล้วก็เห็นไกลครับบัดนี้ วิวงามครับทางเส้นนี้ก็ได้ อืม กำลังย่างมาครับ เบิ่งแล้วคือสิประมาณ หก เจ็ด เจ็ดองค์ครับ อืม อืม รวมกับ อั่น พระที่จำวัดอยู่นี่ เอ่อ อาจารย์เขียวครับ จำวัดอยู่นาเวียงแก้นี่ครับ อืม เอ้า เดี๋ยวผมขอตัวใส่บาตรจักหน่อยเด้อครับเด้อ ตักบาตรนำเพิ่นก่อน มันก็คือสิย่างเข้า ไอ้ลงปากทางบ้านมันนะครับ ต่อไปบัดนี้ มันก็บิณฑบาตลงไปเพิ่นแคมทาเลาะออกไปทาง โค้งไปทางอันวัด ก็เข้าวัดไปเลยครับบาดนี้ก็ อ่าผมก็คือสิยุติคลิปไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ ฝาก อั่นกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมแหน่เด้อครับเด้อฝาก ช่องน้อยน้อยน้องใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแหน่เด้อครับเด้อขอบคุณครับ